สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับแคสเอ้ย วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ เกมเมอร์ทูนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจะมาลอง cast เกม Vector นะครับ โอเคครับ ถ้ามีเสียง Facebook ตะดึงตะดึงนี่ไม่ต้องสนใจนะครับเพราะว่า เกม Vector เนี่ยมันเป็นเกมใน เป็นเกมออนไลน์เอ้ยไม่ใช่ดิเป็นเกมใน Facebook นะครับ เพื่อนนี่ก็ทักเยอะมาก เยอะจริงๆ แล้วก็มาดูที่เพย์ สตาร์ทก่อน ไม่มี โอเค โอเคครับเมื่อกี้ขออภัยฮะเน็ตหลุด <laughs> ปวดหัวเลย โอเคครับมาเริ่มมาเริ่มเล่นเลย วู้ฮู้กูคือวูฟเวอรีนใช่ปะวะ อือเฮ้ย หลบไปนกหน้าโง่โง่พ่อมึงอะ ด่าด่าด่านกนะครับไม่ได้ด่าท่านผู้ชมนะครับ ป้าป้าเป็นไงเล่า ผมทำได้อย่างนี้ก็ดีเดียว เฮ้ย วิ่งไปละเฮีย พับโอ้โหโคตรเทพ เฮ้ย สะดุดขี้มด เฮ้ย เย้ เออ วิ่งไรเฮีย เมื่อกี้ติดเล่นเมื่อกี้ผมติดเล่นนะครับ เฮ้ย แดกมัน ไหนลองชนสิ อ๋อมันจะช้าเอาเฮีย ป กระดูกไม่หักวะถามจริง ปวดขี้ พรุ่งนี้ไปค่ายลูกเสือ ผมไม่อยากไป หนีครูแป๊บ สเต็ปดีลีลาเด็ดเออเออนี่ล่ะเอาเฮีย อ๋อแมนแมนไอ้เฮียเอ้ยเออ ส่งผู้ตาย ส่งผู้ตายหลายคนเหลือเกิน ไอ้ห่านั่นก็ วิ่งทีสะดุดที เฮ้ย เออ ด่านยังไม่ใช้เวลานานนาน เออขี้จะตูดแล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง สเต็ปเฟียวลีลาเด็ดเฟียวง้อ นกถึงกับบินเลย เอ้าสไลด์หาพี่มึงเหรอ วิ่งแล้วจังหวะนี้เอ้าเฮียเออ ข้ามแป๊บนะครับ โอเคครับ หลังจากที่แล้วได้เล่นไปเกือบห้าสิบกว่าตาทุย แมงตกอีกแล้ว มันไม่ผ่านวะ หรือว่าต้องกระโดดให้ทัน ก็ไม่รู้นะครับ ผมนี่ปวดหัวเลย เออเออ ขี่อยู่แล้วตัวแล้วเออ เราไปนกหน้าโง่ ผมว่าเราต้องกระโดดให้ทันครับ ให้ทันกับที่เราเหยียบเมื่อกี้ ที่มันให้เราวิ่งเมื่อกี้ครับ เราต้อง กระโดดให้ทัน วิ่งแล้วเฮีย วิ่งอ่าผ่านแล้วทีนึงแม่งเอ้ย ข้าคือวูฟเฟอรีนผ่านแล้วเว้ย มันตามไม่ทัน อ่า เฟียวงอกระทิงแดง เกี่ยวปะวะ อย่างก็เล่นจับกบอย่างก็เล่นจับกบท่านผู้ชมดูดีครับ แม่งมาเล่นจับกบเลยเฮีย เออ โอ้โห กระดาษมาจากไหนวะ พับพับพับ วิ่งล้อพองตันลิบบินละ ปอง หลบไปนกหน้าโง่ สุดขี้มด เอ้าผ่านกันดื้อๆเลยครับ โอ้โห ผมนี่ปวดหัวเลย แค่นี้นะครับ สองด่านนี้ก็ เล่น เกือบร้อยกว่ารอบ โดยเฉพาะด่านแรก สำหรับวันนี้ก็ เพียงแค่นี้นะครับปวดหัวจริง